ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิสรา
สวัสดีครับคุณณัฐพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะคุณสันติสุขสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ค่ะวันนี้อยากจะชวนคุยเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะสังคมไทย สี่จุดศูนย์ แล้วก็คนไทย สี่จุดศูนย์ คุณสันติสุขอาจจะได้ยินคำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็รับรู้เฉพาะด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวว่ามันเป็นโมเดลเศรษฐกิจใหม่ของไทยนะคะ
ครับ
และทีนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ไขแนวคิดนี้อีกรอบหนึ่งนะคะว่า Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะเน้นการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ก็คืออยากให้ประเทศเราเนี่ยยืนด้วยขาของตนเองในระดับหนึ่งแล้วก็วันนี้เราจะใช้หลักการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและความพอดีก็คือถอดมาจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะรัชกาลที่เก้านี้ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์เนี่ยก็บอกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นจริงได้ต้องสร้างสังคม สี่จุดศูนย์ มี สาม H นะคะก็คือ Hope Happiness แล้วก็ Harmony ก็คือความหวังเปี่ยมสุขแล้วก็สมานฉันท์ ทีนี้ส่วนการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเนี่ยทำอย่างไรอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีบนขาของตัวเองได้ระดับหนึ่งดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ก็ตั้งความหวังไว้นะคะว่าภายใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราต้องสร้างเทคโนโลยีของเราได้ระดับหนึ่ง แล้วก็คือเราจะเปลี่ยนจากประเทศจากเป็นประเทศที่ปักชำ
ครับ
เราต้องมีรากแก้วเป็นของตัวเองอย่างเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เราส่งเสริม บี โอ ไอ เราให้มาลงทุนด้านอุตสาหกรรมรถยนต์แต่เราไม่เคยสามารถผลิตรถยนต์เป็นของตัวเองได้เลยนะคะคุณสุขอันนี้ค่ะต่อไปนี้เราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีบนขาของตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้หัวใจที่ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์บอกว่าเป็นหัวใจของ Thailand สี่จุดศูนย์ ก็คือเรื่องของคนนะคะคุณสุขก็คือจะสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และถามว่าหน้าตาคนไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างดร.สุวิทย์ก็บอกว่าจะเป็นคนที่มีจิตใจงดงามจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีทักษะมีความรู้มันก็คล้ายๆทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะที่เราต้องการคนที่มีความคิดเป็นแก้ปัญหาได้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ ทีนี้หลักคิดของ Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะเขาต้องการที่จะสร้างเมล็ดพันธุ์ชุดใหม่ค่ะคุณสุขคือเป็นคนไทย สี่จุดศูนย์ ก็คือถ้าว่าดร.สุวิทย์บอกว่าถ้าไม่สามารถจะสร้างคนไทย สี่จุดศูนย์ ได้เลยเนี่ยทุกอย่างก็ตกหมดเลยทั้งเรื่องเศรษฐกิจก็ตกหมดเลยเพราะเราต้องสร้างคนไทย สี่จุดศูนย์ สร้างเมล็ดพันธุ์ชุดที่มีรากแก้วไม่ปักชำแล้วก็ไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกต่อไปดร.สุวิทย์ก็บอกว่าต้องทำวันนี้ค่ะคุณสุขถ้าไม่ทำวันนี้มันก็ไม่ถือว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะคะต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้สร้างคนไทย
ครับ
สี่จุดศูนย์ ที่มี มีเรื่องปัญญาที่เฉียบแหลมมีทักษะที่เห็นผลนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมีจิตใจที่งดงามและอนาคตสังคมไทยคนไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมเศรษฐก็รู้ว่าวันนี้เราก้าวสู่สังคมสูงวัยเราก็รู้กันว่าคนไทยเนี่ยมีลูกน้อยลงอัตราการเกิดน้อยลงขณะเดียวกันระบบการศึกษาบ้านเราอะค่ะก็ยังสอนแบบเดิมๆเน้นท่องจำแล้วก็เอาไปสอบแข่งขันกันแน่นอนว่าฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะคนไทยเราจะต้องเก่งขึ้นใช่ไหมคะมีทักษะที่ดีขึ้นเรียนรู้เป็นและทำอย่างไรคนไทย คนไทยถึงจะเก่งเก่งขึ้นท่ามกลางโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ค่ะเรามาดูระบบการสอนนะคะวันนี้เราจะได้ยินคำว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพิ่มเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ มีนักวิจัยของสกวท่านหนึ่งค่ะศาสตราจารย์ดรปังปอนลักษณ์อำนวยกิจนะคะรองคณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์เป็นนักวิจัยด้านคิดวิเคราะห์และการมีจิตสาธารณะของสกวนะก็บอกว่าไอ้ที่บ่นๆกันว่าการศึกษาศึกษาไทยย่ำแย่เนี่ยต้องไปแก้ที่ระบบการเรียนรู้ค่ะคุณสุข
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาในการวัดผลเนี่ยผิดหมดเลยทุกคนมุ่งให้เด็กเนี่ยมุ่งไปสอบอย่างเดียวแม้กระทั่งกระโดดเชือกอะคุณสุขดรปังปอนก็เอ่อยกตัวอย่าง การกระโดดเชือกเนี่ยยังต้องสอบเลยทั้งๆที่การกระโดดเชือกเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิชาพละศึกษาเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยของเด็กใช่ไหมคะแต่เรายังต้องสอบกระโดดเชือกเลยถ้ากระโดดไม่ได้เนี่ยก็ไปสอบข้อเขียนแทนอันนี้ค่ะเป็นระบบบ้านเราที่ยังมุ่งไปที่การสอบแม้กระทั่งการดูวัดผลสอบของคะแนนพิซซ่านะคะของประเทศเราแข่งกับประเทศอื่นเราก็อยู่ท้ายๆของอาเซียนนะคะคุณสุขเพราะว่าการคิดวิเคราะห์ของไทยเนี่ยยังแย่ของเด็กไทยเนี่ยยังแย่มากการเรียนรู้ของเด็กไทยในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์บอกว่าต้องปรับใหม่หมดเลย ต้องสอนให้เด็กวิเคราะห์เป็นเพราะทุกวันนี้เราสอบวัดแต่ความจำแต่การคิดวิเคราะห์เนี่ยในระบบการศึกษาบ้านเราอะค่ะคุณสุขยังมีน้อยมากแล้วก็ดรปังปอนนะคะของจุฬาเนี่ยก็ยกงานวิจัยของสกวค่ะที่วัดการคิดวิเคราะห์ของเด็กไทยป หก นะคะ
ครับ
ถามเรื่องการคิดวิเคราะห์หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยเด็กไทยได้สามสิบเจ็ดคะแนน อันนี้ค่ะบ่งบอกถึงการคิดวิเคราะห์ของเด็กไทยที่แย่มากแล้วก็ส่วนงานวิจัยเรื่องจิตสาธารณะนะคะดรปังปอนก็บอกว่าเด็กไทยเนี่ยไม่ได้มีจิตสาธารณะที่แย่นะคะแต่องค์ประกอบของจิตสาธารณะที่มีผลมากๆต่อเรื่องจิตสาธารณะของเด็กไทยเนี่ยมาจากครอบครัวค่ะอาจารย์บอกว่าถ้าครอบครัวอบอุ่นเนี่ยเด็กก็จะมีจิตสาธารณะที่ดีแล้วก็ส่งผลถึงการคิดวิเคราะห์ของเด็กในอนาคตด้วย แล้วก็ยังพบอีกว่าเด็กที่มีผลการเรียนดีอะค่ะจะมีจิตสาธารณะที่แย่ก็คือเด็กที่เรียนเก่งๆระดับ สามจุดห้า ขึ้นไปอะค่ะคุณสุข
ครับ
มีนัยยะว่าเขาเหล่านั้นจะมีจิตสาธารณะที่ไม่ดีเพราะว่าระบบการศึกษาบ้านเราเนี่ยเน้นให้เด็กพวกนี้เออเรียนเก่งเพื่อไปสอบจนไม่มีเวลาเรียนรู้เรื่องจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็ยกงานวิจัยเรื่องจิตสาธารณะที่อาจารย์ทำมานะคะแล้วก็บอกว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เราจะไปได้ไม่ถึงไหนเลยถ้าเรามีนวัตกรรมเยอะแต่เด็กของเราคิดวิเคราะห์ไม่เป็นแล้วก็นำไปปรับใช้ไม่เป็นแล้วก็การเรียนการสอนคิดวิเคราะห์ในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันสำคัญมากเลยต้องแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็จับประเด็นแล้วก็ไม่ต้องให้เด็กไปกังวลเรียนเรียนเรียนเพื่อไปสอบอย่างเดียวนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็มีข้อเสนอแนะว่าถ้าอยากให้เด็กไทยคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างของเราอันดับแรกเลยนะคะเราต้องทำให้ครอบครัวอบอุ่นไม่กดดันลูกค่ะพ่อแม่นะคะต้องใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของลูกที่ถ้าลูกสนใจสิ่งไหนเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องสนับสนุนอันนั้นนะคะคือการไม่กดดันลูกอันดับแรกเลยอันดับที่สองก็คือโรงเรียนต้องปรับระบบการเรียนการสอนการบรรยายนี่ต้องเลิกเลยนะคะคุณสันติสุขต้องทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็ทำงานเป็นทีมเน้นอย่างนี้นะคะแล้วก็อันดับสามก็คือระบบการประเมินผลก็คือการสอบเนี่ยจะต้องปรับใหม่หมดเลยอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อันดับสี่ก็คือ
ครับ อืม
ปฏิรูปหลักสูตรอันนี้ค่ะต้องทำจริงๆจังๆเพราะว่าหลักสูตรปฐมวัยก่อนเข้ามัธยมเนี่ยเราพบว่าหลักสูตรเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือทักษะในความต้องการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะหลักสูตรบ้านเราหากยังเป็นแบบนี้ค่ะดร.ปังปอนนะคะจากจุฬาเนี่ยก็บอกว่าเราก็จะผลิตเด็กที่เป็นเด็กในหลอดนะคะคุณไอสุขก็คือเด็กเด็กที่เรียนแบบนี้สอนแบบนี้เด็กก็จะประสบความสำเร็จแต่ขณะเดียวกันเด็กนอกหลอดก็คือเด็กที่แบบเบื่อระบบการศึกษาเนี่ยก็จะเบื่อหลักสูตรแบบนี้ก็จะกลายเป็นเด็กแว้นไป
ครับ
ก็จะกลายเป็นปัญหาของสังคมไปเขาเรียกว่าเด็กนอกหลอดนะคะคือที่ไม่ยอมรับการศึกษาแบบนี้นะคะอันนี้ค่ะเป็นความเหลื่อมล้ำแล้วก็เป็นรากฐานที่อยู่ในระบบการศึกษาที่เราแทบจะมองไม่เห็นเลยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ยกตัวอย่างหลักสูตรเด็กปฐมวัยนะคะควรจะปรับอย่างเช่น
อืม
ปรับยังไงให้เด็กเอาตัวรอดได้มุ่งเน้นการใช้ชีวิตในโลกอนาคตนะคะคุณสุขเน้นที่ทักษะเน้นทักษะทางปัญญาแล้วก็เน้นทักษะทางอารมณ์สังคมความรับผิดชอบความรับผิดรับชอบนะคะไอ้พวกนี้นะคะหลักสูตรปฐมวัยเนี่ยต้องปลูกฝังตั้งแต่ระดับ ระดับเด็กระดับปฐมวัยเลยอะค่ะอันนี้ค่ะต้องทำให้ได้นะคะคุณสายสุขทีนี้หลักสูตรดีแล้ว
ครับ
ก็ต้องมาปฏิรูปครูด้วยค่ะถ้าไม่ปฏิรูปมันก็จะไปด้วยกันไม่ได้ทีนี้อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะเราต้องการเด็กไทยที่เป็น ซุปเปอร์แมนดร.ปังปอนยกตัวอย่างว่าซุปเปอร์แมนยังไง ก็คืออธิบายว่าเป็นลูกคนเดียวดูแลพ่อแม่นะคะอีกหน่อยเราเรามีลูกน้อยลงใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะมีลูกหนึ่งคนเด็กคนนี้จะเป็นซุปเปอร์แมนเลยดู เออดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องที่ยังไม่แต่งงานที่ไม่มีลูกไหนจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็มีความเครียดจากการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะเด็กยุคใหม่จะเป็นเด็กเราจะสร้างเด็กให้เป็นซูเปอร์แมนยังไง
ครับ
ดร.บางปอนก็ทิ้งคำถามว่าเด็กพวกนี้จะต้องแกร่งแล้วก็จะ strong ขนาดไหนนะคะเราจะสร้างเขาให้มาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งๆที่เขาเป็นลูกคนเดียวได้ยังไงในอนาคตนะคะแล้วเราจะเห็นประเทศไทยเนี่ยมีลูกคนเดียวเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างซูเปอร์แมนตรงนี้ยังไงนะคะคุณสุข ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งคำว่า ไอ คิว คุณเสสุขรู้จักคำว่า ไอ คิว อี คิว ใช่ไหมคะ
ฮะ
ตอนนี้มันมีคำอีกคำหนึ่งเรียกว่า อี เอฟ อะค่ะคุณเสสุขเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ยเขาก็ร่วมประชุมกับภาคีเครือข่าย Thailand อี เอฟ Partnership นะคะเขาจัดประชุม อี เอฟ Symposium สองพันสิบหก คือปลูกฝังทักษะสมองบ่มเพาะเด็กยุค สี่จุดศูนย์ ในเวทีเขาก็ชี้ชัดเลยนะคะว่าเด็กว่าคนไทยยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยทั่วโลกเขาต้องการ เอ่อเด็กเยาวชนที่เรียนรู้ที่จะปรับตัวได้ค่ะคุณสุขอันนี้ค่ะเป็นทักษะที่ที่สำคัญแล้วก็ต้องวางรากฐานตั้งแต่ปฐมวัยหรืออายุศูนย์ถึงหกปีเลยนะคะเขาเรียกว่า อี เอฟ ก็คือการพัฒนาทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จ ก็เรียกภาษาอังกฤษว่า
ครับ
อี เอฟ นะคะมันเป็นการการทำงานของสมองในการเฝ้าดูแล้วก็ควบคุมอารมณ์ความคิดการกระทำอันนี้ค่ะเด็กจะคิดวิเคราะห์เป็นก็มาจากไอตัว อี เอฟ เนี่ยค่ะที่เราเอ่อต้องสะสมให้เด็กกันนะคะคุณไอสุขทีนี้ศูนย์วิจัยประสาทวิทยาศาสตร์สถาบันชีววิทยาโมเลกุลของมหิดลเนี่ยเขาก็สำรวจการพัฒนาสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จของเด็ก เอ่ออายุ สองถึงหก ปีเนี่ยจาก สามพัน ตัวอย่างทั่วประเทศเลยนะคะเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า นะคะด้วยแบบประเมินพัฒนาด้าน อี เอฟ ในเด็กปฐมวัยเนี่ยก็พบว่าเด็กไทยวัย สองถึงหก ปีเนี่ยมีพฤติกรรมที่บกพร่องของ อี เอฟ ก็คือการพัฒนาทักษะสมองเพื่อชีวิตที่สำเร็จเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณสุและ อี เอฟ นี่มันเกี่ยวอะไรกับพัฒนาสมองของเด็กนะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยลดปัญหาความล้มเหลวทางการเรียนหรือออกจากระบบกลางคันนะคะคุณสุ
ครับ
และลดความเสี่ยงของเด็กที่จะตัดสินใจผิดพลาดเช่นใช้ยาเสพติดหรือการตั้งครรภ์ในวัยเรียนหรือเพราะการเพราะการทำงานของสมองส่วนนี้มันจะช่วยให้เด็กคิดก่อนทำอะค่ะยับยั้งชั่งใจเพื่อกำกับตัวเองสู่ความสำเร็จอันนี้เขาเรียกว่า อี เอฟ นะคะคุณไหนสุขการพัฒนาสมองส่วนนี้มันจะอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านเลยค่ะคุณสุขแต่ขณะนี้ครูและพ่อแม่ของ ของเราเนี่ยยังขาดความเข้าใจเราสอนเด็กเล็กนะคะให้ขาดความสมดุลเลยมุ่งแต่วิชาการอย่างเดียวตอนนี้ส่งเสริมการเรียนการอ่านก่อนวัยเรียนทั้งเด็กวัยนี้ควรจะส่งเสริมด้านการเรียนรู้ว่าสุขและทีนี้การฝึกไอ้ด้านนี้นะคะมันจะรู้จักทำให้เด็กรู้จักยืดหยุ่นทางความคิดอะค่ะแล้วก็มันจะมี ส่งเสริมให้เด็กโตไปเนี่ยมีการคิดอย่างมีเหตุมีผลนะคะคุณสุข
ครับ
ทีนี้นายแพทย์อุดมเพชรสังหารนะคะแพทย์ด้านเด็กและเยาวชนก็บอกว่าจากการที่ติดตามงานวิจัยเรื่องเด็กอัจฉริยะมากว่า แปดสิบ ปีเนี่ยก็พบว่า ไอ คิว เนี่ยไม่ได้การันตีความสำเร็จของมนุษย์เลยค่ะคุณสุขเพราะว่าโลกในศตวรรษหน้าคือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องความจำเลยแต่จะเน้นเรื่องการควบคุมตัวเองแล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายยืดหยุ่นในชีวิตนะคะคุณสุขทีนี้ประเทศเราเนี่ยก็ยังสอนแบบท่องจำอยู่นะคะทั้งๆที่ในหลายองค์กรหลายประเทศอย่างอังกฤษเอ่ออังกฤษออสเตรเลียหรืออเมริกาเนี่ยนะคะมหาลัยดังๆเนี่ยค่ะเขาก็ให้ความสนใจเปลี่ยนวิธีคิดนะคะนำเรื่อง อี เอฟ เนี่ยเอ่อเข้าไปปรับใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วนะคะแต่ประเทศของเราเนี่ยถ้าเราจะสร้างคนไทย สี่จุดศูนย์ เราจะเห็นว่าระบบการศึกษาเราต้องเปลี่ยนขนาดใหญ่เลยเฉพาะหลักสูตรและก็การปฏิรูปครูค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้มีมิติเรื่องเศรษฐกิจเพียวๆเรื่องเดียวนะฮะเออ
อย่างเดียวใช่มัน คุณสุวิทย์บอกว่าเราจะเน้นเรื่องคนแต่คนไม่ค่อยรู้เลยว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเน้นเรื่องคนแล้วถ้าเรื่องคนนี่มันก็ต้องโยงกับระบบการศึกษาบ้านเราค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยค่ะว่าเราจะปรับการเรียนการสอนเด็กไทยยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ลงปุ๊บเห็นผลปั๊บใช่ไหมเรื่องการศึกษาเรื่องพัฒนาคนเนี่ยอืม
ใช่ใช้เวลา น่าจะสิบยี่สิบปีแล้วต้องพัฒนาตั้งแต่เด็กปฐมวัยเลยนะคะ
ครับอ่ะก็ต้องมีความต่อเนื่องในการทำงานนะครับ วันนี้
ค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐพัฒน์มากครับ